ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
อยู่สุวรรณภูมิค่ะกำลังจะไปเชียงใหม
เขากล่องมาก
่ นี่ไปถ่ายพ่อที่ถ่ายพ่อที่พ่อรู้สึก
รู้สึกยังไงคะ ป๊าป๊า รู้สึกยังไงคะ
ไปเที่ยวกัน เราไปอยู่เชียงใหม่กัน4 คืน 5 วันพรุ่งนี้คุณพ่อไปเที่ยวไปวิ่งเทรล100 โลแล้วคุณแม่พาลูกๆเที่ยว ตอนนี้เราอยู่ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เดี๋ยวไปเจอกันบนเครื่องบินเลย
อ่ะ
ตอนนี้เราโหลดกระเป๋าเรียบร้อยนะรับตั๋วแล้วไป ข้างในโน้นหาได้กินก่อน หาได้กิน
รอได้เหรอ
หิวไหมลูก
หิวมากค่ะ
หิวไหม เอาที่
ไม่สดชื่นเลย บ๊ายบาย
นันทพัฒน์ เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ ตื่นเต้นเหรอ
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารท่านผู้โดยสาร
โอเคตอนนี้อยู่บนเครื่องแล้วนะคะ
มีรายนามชื่อว่าคุณสันค่ะ คุณสันอุบลชาติ
อะไรคะ
เขาเรียกว่าอะไรคะ
Breakfast
ฟรี
<laughs> ฟรีค่ะ Hello everyone ตอนนี้เราอยู่ที่ โป่งแยงซีปลายนะจ๊ะ พาเด็กๆมาปล่อยพลังค่ะ
มีทางเหลือล้นค่ะ
แน่แนว แน่แนว พาเด็กๆมาปล่อยพลังค่ะ
พ่อไม่เล่นนะ
อ้าวพ่อไม่เล่นจบแล้ว
พ่อต้องถนอมตัว
ผมอยากเล่นรถ สู้ไหมคะ เยี่ยม
แล้วเนี่ยไว้ทำอะไร
จับอย่างเดียว
เอ้า
ถือไว้หนูเป็นช่างภาพ กดแล้วอัดแล้วไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้วพ่อขับ
พ่อขับหนูนั่งหนูสบาย เหมือนคลิปเล่นเรือ หนูสบายอยู่คนเดียว
Easy easy มากเลย
ป้าข้ามมันนั่งรถ แต่ถ้าไอ้ตรงเนี้ยป้าต้องข้ามแบบ
อะไรวะ ไม่คันนี้มัน แปลกๆนะเนี่ย
ให้พี่เขาดูให้
ป้าอ้วนคือไปไง
จับแน่นๆนะไม่นี่จับไม่แน่นหลุดนะ
พร้อมแล้ว โอ้ย ไปเลยเดินไปข้างหน้า
ดันไปข้างหน้า
เบรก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 ก็คือถอยหลัง
เขาจะมีจุดให้เราเบรก
ก็แค่ปล่อยปล่อยเฉยๆปล่อย
ปล่อย ดันไปหน้าจะไปหน้าดึงกลับมาจะหยุด เนี่ยดูสิ
ดันมาข้างหน้าคือดันมาข้างหน้าคือเดิน
เอานะครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับลูกค้า เดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับ
แต่ไม่แนะนำนี่มันจะมีช่วงเลี้ยวรถไอ้นี่จะกระเด็นออกไป
สำหรับวิธีการเล่นนะครับ
ปะ
คันโยกด้านข้างครับคุณลูกค้าอยู่ซ่องออกแรงดันไปข้างหน้าค้างไว้ นะครับถ้ามันเร็วเกินนะครับลูกค้าก็ถอยนิดนึงมันจะเบรกให้ชะลอให้ครับแต่ถ้าลูกค้าปล่อยมือหรือไม่ทำอะไรเลยคือรถมันหยุดมันจอด นะครับตอนเราลงไปนะครับลูกค้าห้ามหยุดห้ามจอดนะครับ ถ้ามีใจลูกค้าท่านใดมีใจดันสุดได้เลยครับผมเดี๋ยวมันเบรกให้เอง
ไปพี่ตัง
นะครับความเร็วรถเราแค่40ครับผมมันไม่ได้เกินขนาดนั้นแล้วครับ
จับได้แน่นะกล้องอ่ะลูก
ค่ะ
เดี๋ยวดิ
Ready
ก็
go
ตะโกนเพื่อ
เดี๋ยวหนูดันสุดเลย ล่วงก็ล่วง
ไปนะครับ
เอ๊ะ
ดันค้างไว้เลยนะครับห้ามดึงมาข้างหลังถ้าดึงมาข้างหลังมันจอดห้ามหยุดห้ามจอดนะครับ
ไปเลยป่ะมานี่สุดเลยนะจับกล้องแน่นๆ
สุดเลย หนูจะ
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวพี่เขาปล่อยหนู
มันชะลอได้เฉยๆนะครับเดี๋ยวมันเบรกให้เองอยู่แล้วนะครับมันเร็วเกินมันเบรกให้เองนะครับ
แล้วทำเบรกมาทำไมอ่ะ
อะไรครับ
ทำขึ้นมาทำไมอ่ะ
คือมันจอดครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวคันข้างหลังชนนะครับ
ไม่ใช่เราก็ไม่ต้องทำเอาออกเลยไง
ทำไม่ได้หรอกครับผม ดันให้สุดเลย
ไปเลยลูกไปสุดไปสุดเลยเหรอ
นะครับ
เจอข้างล่าง จับไม่แน่น
หนูจับแน่นอยู่แล้วพ่อหนูตาจำฟัง
อ้าว ไม่ต้อง พ่อหนีบหนูไว้ ไปสุดไปสุดจับสองมือจับสองมือจับกล้องสองมือจับกล้องสองมือพ่อหนีบหนูไว้ไม่ต้องกลัว ไหนล่ะ กล้องแน่นๆนะคะมันเลี้ยวแล้วพี่นี่
โอ๊ย ค่ะ โอ้
ไปสุดไปสุด ไปสุดลูกไปสุดไปสุดเลย
ฟ้าเต็มใจ โอ้ย
มันเบรกเองมันเบรกเองไปสุดไปสุด
แล้วความเร็วเห็นไหมมันทำเอง
มันเบรกเองมันเบรกเอง
เตรียมเป็นไรเป็นไรเป็นไร
มันเบรกเองมันเบรกเอง
จะต้องให้อยู่
ปล่อยไปเลยพี่ตางปล่อยไปเลย
โอ๊ย
ปล่อยไม่ได้ดันออกไปข้างหน้าอย่า
โอเคเนี่ย
อะไรนะ
เฮ้ย เป็นไงเสียวไหม
ตาย
มันไหมลูก
พ่อหนูกลัวหลุดรางอะตอนนั้นอะ
ถ้าหนูขับนะหนูตัวแยกก่อนอ่ะ
โอ้ใจหายนะ ตัวหลุดน่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลย
ปล่อยมือนะคะตอนนี้
เอามือแล้วจบแล้วค่ะขึ้นข้างบนแล้วมาทำให้ สนุกไหมคะลูก
ซื้อ
<laughs> ลองกินลั่นเลย ไปสุดไปสุด
ทำไมแป๊บเดียวอ่ะ
นู่นคุณแม่อยู่โน่นคุณแม่อยู่ข้างหลัง
พ่อนี่เดี๋ยวจริง
ไปสุดไปไปเลยไปไปเลยไปไปเลยไม่ต้องเบรก go ได้
เลย
เป็นไงคุยภาษาอังกฤษด้วยกูอะ นู่นนับ
หนูได้มาแล้ว
เลยกำลังจบแล้วกำลังพาขึ้นไปที่จอดที่ลงมานะครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้ถึงงานแล้วนะคะ
อ๋อมีรหัสด้วยเหรอ
คุณพ่อกำลัง
ไม่มี เปิดได้เลยนี่
เตรียมของ เพราะว่า
มันมีรหัสทำล็อก
ที่วิ่งเขามีจุด
เออใช่ แต่จำไม่ได้ก็จำไม่ได้
เช็ค อุปกรณ์บังคับนะคะ
นู่นเช็คตรงนู้นยังไม่เปิดเลย
เดี๋ยวขอ
ต้อง
คุณพ่อเขาเช็คของแป๊บหนึ่งเนาะ
ไปหมดเลย พี่มากินได้ลูกไป นู่นขนมมากเขาแจก อันนี้เช็คถ้าเกิดระยะอัลต้าขึ้นไปต้องเช็คอุปกรณ์
เป้น้ำค่ะ
โทษจ้ะ
อุปกรณ์รับประทานอาหารค่ะ
ลืมเอาช้อนมา
ใช้มือเหรอ
ช้อนอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
ช้อนแล้วก็ต้องมีแก้วน้ำแล้วก็
อ๋อแก้วน้ำมี แต่มันอยู่ในรถพี่ไม่ได้เอามา แก้วน้ำอยู่นี่นี่ นี่แก้วน้ำ
ช้อนแล้วก็ภาชนะ
อยู่ในรถจ้ะ อันนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอก
ก็โทรศัพท์ power bank ค่ะ
โทรศัพท์อยู่นี่
โทรศัพท์ กับ power bank
power bank คุณเอาลง power bank ลงมาว่าในรถอ่ะ นี่คือกระเป๋าใหญ่มากเลยอ่ะ มี power bank ก็มีค่ะ มีเช็คเลยจ้ะ
ไฟคาดหัวค่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้หยิบมาแน่เลย
หยิบมาดิพ่อต้องใส่ อ่ะสรุปไม่ได้ลงมาอีกแล้วอ่ะ
เออใช่
พอดีพี่มีสองกระเป๋าไง มีจ้ะมีพี่ผ่านมาแล้วจ้ะ มีจ้ะ
นกหวีดค่ะ
โนวีอยู่นี่จ้ะมันติดเป้อยู่แล้ว
ที่มีอะไรบ้าง
นี่
แล้วก็
นี่จ้ะ
ผ้าห่มฉุกเฉินค่ะ
อยู่นี่จ้ะ
อืม
แต่พี่อยากรู้อยู่
อะไรโล ยาสามัญ
ไม่มีเมียไปนะโอเค
มีไหมคะ
ไม่มีจ้ะ ยาสามารถหรอนี่ไงถุงยาอยู่นี่จ้ะสีแดงนี่
ครบค่ะ
หลายกระเป๋าแล้วเงิน เรียบร้อยแล้วตรวจ13 กิโลต้องตรวจไหม
ตรวจค่ะ
อ๋อนู่นอยู่ที่13 โลไม่ต้อง power bank หรอก
ยาสามัญ
ไม่มีไหม ยาอยู่ตรงรถอ่ะ
แม่วิ่ง
แค่นี้
จ้ะ โอเคอันนี้ต้องขับไปด้วยใช่ไหม
ไปที่จุดที่สาม
ค่ะ
มันร้อนไหมปกติร้อนใช่ไหม
ร้อน ตอนเย็นนี่ฝนตกนะ
ทุกเย็นเหรอ แต่ผมต้องไปใส่ดอกแบ็ค
เออรู้แล้วเช็ค
ไปรับปิด เรียบร้อยนะเอานี้มาม่าทิ้งให้พ่อหน่อยพ่อลืม โซเดียม3อันนี้หยิบได้ไหม ได้ครับ กี่อันอ่ะ
ของอันนี้เป็นของ105
105เอาพ่อพี่ตัง รอเฮ้ย อะไรวะเดี๋ยวพ่อออกจากงานไม่ได้หรอก
131042
ไหน105เนี่ย
มีครับเขียนชื่อให้หน่อย ครับผม07 รับเสื้อด้านหลังนะครับมีเจอหรือยังครับ ครับผม
เบอร์ drop bag อ่ะ
เดี๋ยว drop bag โซนอันนู้นนะครับ จะเป็น5
เรียบร้อยนะ
ครับผม
อ่าใช่ถูกต้อง หยิบอย่างเดียวใช่ไหม
อันนี้จะเป็นเสื้อแข่ง แล้วพอเข้าเส้นชัยก็ finisher อีกตัว
ก็ใส่กระเป๋าเลย
ถือก่อนอย่า ให้นี่ตกถือทางนี้ แม่รับ
ขอ
082ครับ 218 218 082 218 0787 ครับเดี๋ยวพี่ใส่ตรงนี้ได้ไหม เรียบร้อยแล้วครับ
ครับเรียบร้อยครับพี่ ระยะเท่าไหร่ครับ
100ครับ
โอ้เดี๋ยวเจอกันพี่ฝากผมด้วยนะ
ได้ ไม่รู้ใครดูแลใครรู้
เดี๋ยวอะไรนึกได้เดี๋ยวมาเพิ่ม
อ๋อ เดี๋ยวกองก่อน
พี่แม็กลงมาเหรอ
ใครนะ
พี่แม็กลง 160
ป๊า ลูกบอลเขียว
พี่แม็กมาลง160นะพ่อยอมเหรอ
อย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวพ่อลืม
โอเค
อันนี้พ่อเตรียมไป ดอกแบ็ค อันนี้ของแม่ ดอกแบ็คครับ ดอกแบ็คดอกแบ็ค อันนี้ ดอกแบ็คที่50เราต้องเปลี่ยน ชุดกันฝนสำรองของแม่สีอะไรนะ
แม่สีส้ม
นี่เนี่ยอันนี้คือpower bank
เราแบงค์เขานั่นแหละเดี๋ยว ต้องใส่ดอกแบงค์ เขาแบงค์ไม่ต้องใส่ดอกแบงค์
เป็นพี่แปะ
สีม่วง โอเค นี่คือ drop bag headlamp
เหลือเปล่า
charger
ของใคร
ไม่ต้องแล้ว แล้วก็ แก้วอยู่นี่ อันนี้คือต้องติดตัว อันนี้คือต้องติดตัวตอนวิ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค ก็มีเท่านี้ หมดละ อืม จริงๆไอ้เนี่ยก็ไว้นี่นะเพราะว่าไม่ได้ใช้หรอกใช้วันตอนเข้าดอกแรก เพราะระหว่างทางมันเราต้องใส่เท้าไง ใส่เลย
พ่อมันยังใช้แบบไม่เต็มเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกเต็มยัง
เฮ้ยมันยังพอดีครึ่งมันเลย
ฮะ
ไปโซ่ไว้นั่นน่ะ
3 ขีดไง ก็พอได้อยู่แหละ
อืมสองวันนี้พักอยู่บ้านอย่างนี้
มาม่าแข่งกี่กิโลคะ
จานชามช้อนเอาที่ไหน
เอาช้อนเดียวพอ
แม่
ฮะ
มาม่าแข่งกี่กิโลคะ
10 โลค่ะ
พ่อยอมพี่แม็กได้ไงอ่ะ
ฮะ
พ่อยอมพี่แม็กได้ไงอ่ะ
พ่อมาเที่ยวลูก มันทรมานเลยนะ3 วันพ่อต้องวิ่งได้มาได้ตอนเที่ยงอ่ะ
พ่อไม่ต้องวิ่งวันนี้เลยเหรอ
ปีหน้าปีหน้า
ไม่ต้องมีหน้าแล้วพ่อแก่แล้ว
ไม่ลืมแล้วนะ
นะ ลืมแล้วเพิ่มได้ก่อน
ไม่ต้องมีหน้าแล้ว
ผมการจะถ่ายไป
โอ้
พอแล้ว
ผมก็มีลม ป้า
Morning วันที่2จ้ะ เป็นไง
พ่ออยู่ไหนคะ
พ่อออกไปวิ่งแล้วเมื่อเช้าแม่ไปส่งมา ฝนตกจ้า
แล้วคุณพ่อจะไปยังไง
คุณพ่อชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว อันนี้คือที่พักของเรา
เมื่อคืนผม
หมอกก็มา
ต้องสามชั้นหนาวมากค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ผมสามชั้นเลยค่ะหนาวมาก
หนาวนะคะ
คนเดียวที่ใส่เสื้อกันหนาวค่ะเป็นหวัด
เออ
ตอนนี้นะครับเรารอคุณพ่อ ตอนนี้เราตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อรอคุณพ่อ เจอกัน
แม่มาแล้
แม่คงไม่อยู่คนแรกหรอก
ว
เดี๋ยวพ่อก็ต้องวิ่งมาทางนี้
นี่ฝั่งสังคมแล้วก็มาไปกองค่ะ
เธอ เธอถ่ายตรงนี้ดิเธอจะได้เห็นพี่ๆเขาด้วย
แม่อยากเสื้อสีแดง
แม่
เห็นไหมตรงนี้
พี่ตันตกลงแม่อยู่สีอะไรเนี่ย นั่นไงแม่มาแล้วแม่มาแล้ว ทำไมแม่วิ่งนิดเดียวเองอะไม่จัดมาแล้ว แม่วิ่ง พ่อมารับแล้ว สู้ไม่สู้
จ้ามาถึงขนาดนี้แล้วลูก เดี๋ยวไปเจอที่เส้นชัยไป
แม่มาครับ แม่มาก่อนพ่อนะแม่เสร็จก่อนนะ เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวห้องนอนนะคะ นี่เตียงจับมาดีนะคะแต่พวกเราทำเละ มันก็จะวางขนมได้ค่ะ มีตู้เซฟใช่ไมโครเวฟจะกินมาม่าก็ได้นะคะปิ้ง ที่นี่มีอาหารเช้าด้วยค่ะ นี่ เดี๋ยวพาดูข้างนอก ห้องน้ำก็ใช้ได้นะคะ นี่ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะว่าข้างนอกเขาทำอะไรกัน ทำอะไรกันเอ่ย รำคาญเนี่ยไม่ถ่ายหรอก
เออไม่ถ่ายนู่นถ่ายออกมา
ไม่ต้อง
ไม่เดี๋ยวฉันจะได้
เรื่องมาก
ถ่ายน้ำตกให้เขาดู
น้ำตกจะสีขาวๆนะคะ
ต้องหมูท้าย
คุณพ่อเท้าเป็นยังไงคะ
ถามความรู้สึก
ขอดูเท้าหน่อยค่ะ
เราติดเหลืองนะวันนี้
วันนี้กินอะไรคะ
ใส่เท้าเองหมูทะหมูทะหมูทะค่ะหมูทะ
หมูทะที่อะไรนะ
อันนี้เอาได้นะคะ เขามีแถมให้ขอได้นะคะ ต้นไม้สีม่วงเลย นี่ก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้ไม่เกี่ยวค่ะลบออกค่ะ ดอกไม้สวยๆค่ะ ดอกไม้สวยๆนะ The train to
หมูจะย่างหรือจะต้ม
แล้วแต่เธอฉันไม่ได้กิน
เอาหมูมาย่าง
อันนั้นพี่ยังชอบกินปู ดูรีวิวห้องแล้ว
รีวิวยังคะเชิญค่ะ
ก็จะมีประมาณลูกต่างๆนะคะ5 เต็ม 10ให้เท่าไหร่คะ
5 เต็ม 10 10 เต็ม 10สิคะ
เอา10 เต็ม 10
10ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ความหนาวคะเต็ม100 99 99 99เต็ม100ให้99นะคะ
ค่ะตอนนี้ค่ะ
ขาดไป 1% คือ ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเจอกัน
ยุงลูกเพราะว่ายุงช่วงนี้
ถึงสวนสัตว์เชียงใหม่แล้วนะครับ
ไม่เป็นไร ไปเที่ยวเชียงใหม่ คุณพ่อพัง เฮ้ย เอารถกอล์ฟเลย
ใช่เหรอ
เออ เดี๋ยวพ่อเอาจัดการเอง
รถกอล์ฟ พ่อชอบรถกอล์ฟเด้อ แม่พ่อชอบรถกอล์ฟเด้อ พ่อชอบรถกอล์ฟเด้อ นี่มานี่มาไปนี่ไปนะครับตากล้องเราจะกลายเป็นตากล้องแล้วนะครับ
อ้าวเป็นปะล่ะมาดิ
เอามาดิเอาไป
โอเคขอโทษฉันด้วย
โอ้ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ตากล้องอย่างงอออกเพราะตากล้องไม่ได้เข้ากล้องเลย
ไม่เป็นไรลูกปล่อยปล่อยปล่อย
นี่ครูพาเด็กมานั่งศึกษา
ปล่อยปล่อย
เหรอคะ
อะไรเขาทำอะไรเหรอคะพ่อ
เป็นครูพาเด็กมานั่งศึกษาไง
เจอกันนะคะ หน้าแล้วหนึ่ง
มีเต่าซูคาต้าด้วย
อีกูน่ะ
อีกวนน่ะ
อีกูน่ะ
นี่ค่ะ กระจก
พ่อชอบคันใหญ่สุดเลย อ๋อพ่อมันก็คันเล็กหมดเท่ากันหมดเลย
เดี๋ยว
ดูเข้านั้นก่อนได้ไหม
เราจะเช่ารถกอล์ฟนะคะ
ไปไปดู
อีกวนน่ะ พ่อพี่ทำไปไหนคะ ปลาผีดำนะคะ น้องๆอยู่เลย น่ารักเลย อันนี้ตัวอะไรเอ่ย นี่นกแก้ว
เขาขายไหม
เธอนี่ พ่อ พ่อตัวเนี่ยที่
เนี่ย TikTok ทั้งนั้นเลยแหละ
พ่อ ตัวนี้ที่ลิซ่าเลี้ยงใช่ไหม
ครับ
เนี่ย น่ารักเลย มาค่ะอันนี้โซนอะไรไม่รู้ นกอะไรอ่ะ พี่ตังตัวอะไรอ่ะ ป้าชอบเลยเอ๊ะเอ๊ะ พี่ตังพี่ตัง
ไม่ฉันดูแล้ว
นี่ค่ะแรด ห่างไปตูไปมากๆเด็ก
ตูดเป็นมัดมัดอุ้ย
ดูดิ
อ้าวแล้วเขาเขียวเป็นแรดอะไรอ่ะ
รถ
อุ้ยนี่มันก่อชัด
แบบ
แกภูเขา
เฮ้ยต้องไปดูไกลๆว่ะมันถึงจะเห็นเว้ยเขายืนบนขอบจริงๆอ่ะเนี่ยกำลังปีนขึ้นไปแล้วเดี๋ยวหนูดูเขาปีนขึ้นไป
เขาปีนแบบเชี่ยวชาญ
เออเอาเนี่ยดูเขาเดินไปแล้วไปแล้ว
ปีนยังไงอ่ะ
มันนี่มันเคยมีแพะปีนขึ้นภูเขาเอเวอเรสต์ด้วยนะ แพะภูเขา
มันกินอาหาร
แกะ แพะแกะบาบาบารี
หนูชอบตัวนู้นที่อยู่บนสูงสุดอ่ะ
เชื่อ แกะบาบาบารี
ถ้ามองไกลๆมันจะแบบ
โอ้ตรงนั้นยืนอย่างเด่นเลยยืนอย่างเด่นเลย
ถ้ามองไกลๆมันจะสวยปะ
ว้าว
เป็นขาวล้วนนะคะ